งาน RCD นี่เป็นงานประชุมผิวหนังโลกนะคะ ปีนี้จัดที่ประเทศไทย มีเลเซอร์จากทั่วโลกมา แล้วก็มีspeaker ดังๆ มาพูดเรื่องเทรนด์นวัตกรรมว่า
ค่ะ
ปีนี้และต่อๆไปเนี่ยจะมีเลเซอร์อะไร หรือเทคโนโลยีอะไรที่มาตอบโจทย์ปัญหาทางด้านผิวหนังและความงามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาทางด้านผิวหนังต่างๆ ให้แก่คนไข้
แบรนด์ Dermo 28 นะคะ เป็นแบรนด์นวัตกรรมความงามจากอิตาลีนะคะ ซึ่งอุ๋มก็ได้ทดลองใช้เรียบร้อยแล้ว
อืมใช
แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี
่
แค่นั้นไม่พอนะคะ อุ๋มก็ได้ผสมผสานทุกลายในของ
ค่ะ
Dermo 28 เนี่ยมาเป็นทรีทเมนต์ประจำคลินิก
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก ๆ ค่ะ